เก้า อาการนี้ถ้าคนท้องมีต้องรีบไปโรงพยาบาล สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึง เก้า อาการของคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ หากมีอาการเหล่านี้คุณแม่ตั้งครรภ์อย่าชะล่าใจ ควรที่จะรีบไปโรงพยาบาล หรือถ้าโรงพยาบาลอยู่ไกลก็อาจจะไปที่สถานีอนามัยใกล้บ้านก่อนก็ได้ แต่สำคัญนะคะ ควรจะไปพบเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะอาการแรกเลยก็คือการมีเลือดออกทางช่องคลอดนะคะ โดยที่คุณแม่ไม่ต้องสนใจว่าอยู่ในช่วงไตรมาสไหนอายุครรภ์เท่าไหร่นะคะ หากมีเลือดออกในช่วงที่เราตั้งครรภ์อยู่ ถ้าเป็นช่วงท้องอ่อนๆ อาจจะเกิดภาวะแท้งไหม เกิดภาวะท้องลมหรือเปล่า หรือรุนแรงก็อาจจะเป็นภาวะท้องนอกมดลูกได้ หากเมื่อเข้าสู่ไตรมาสที่สองที่สาม อาจจะเป็นเรื่องของรกก็ได้นะคะ รกเกาะต่ำไหม รกลอกตัวก่อนกำหนดหรือเปล่านะคะ เราต้องไปพบคุณหมอไปอัลตราซาวด์หรือว่าไปตรวจภายในดูนั่นเองค่ะ อาการที่สองนะคะ ก็คือคุณแม่มีอาการปวดบั้นท้องนะคะ เมื่อคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วปวดบั้นท้องถี่ขึ้นแรงขึ้น นั่งพักนอนพักหรือกินพาราเซตามอลแล้วไม่ดีขึ้นไม่หายไปนะคะ โดยที่ไม่ต้องสนใจอายุครรภ์เช่นกันนะคะ หากมีอาการเหล่านี้ต้องรีบไปโรงพยาบาล หากอายุครรภ์น้อยๆนะคะ โอกาสที่จะเกิดการแท้งมีได้สูง หรือถ้าเข้าสู่ไตรมาสที่สองยังไม่ครบกำหนดคลอด โอกาสที่จะคลอดก่อนกำหนดได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปโรงพยาบาลได้เร็ว คุณหมอวินิจฉัยได้เร็ว ก็จะให้ยายับยั้งการแท้ง หรือว่าการคลอดก่อนกำหนดได้นั่นเองค่ะ อาการที่สามนะคะ ก็คือคุณแม่มีไข้ปวดศีรษะ มีน้ำมูกไอเจ็บคอนะคะ รู้สึกไม่สบายต่างๆเนี่ย คุณแม่ควรจะรีบไปโรงพยาบาล อาจจะเป็นไข้เป็นหวัดไม่สบายไหม เป็นไข้หวัดใหญ่ไหม หรือช่วงนี้ก็เรื่องของโรคระบาดก็คือโควิดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเฝ้าสังเกตอาการตัวเอง มีไข้รับประทานพาราเช็ดตัวลดไข้แล้วไม่ลงนะคะ ควรที่จะรีบไปโรงพยาบาลค่ะ อาการที่สี่นะคะ ก็คือปวดศีรษะตาผ้ามัวจุกแน่นลิ้นปี่ บวมมากขึ้นโดยเฉพาะตามปลายมือปลายเท้านะ หรือไปวัดความดันโลหิตที่อนามัยหรือเราวัดเองที่บ้าน ความดันโลหิตสูง ตัวบนมากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตรประหลอดขึ้นไป ตัวล่าง เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอดขึ้นไป อันนี้เสี่ยงภาวะโรคพิษแห่งครรภ์ละนะคะ ยิ่งถ้ามีอาการดังกล่าวพูดมาอาจจะเป็นโรคครรภ์เป็นพิษได้ เพราะฉะนั้นควรรีบไปโรงพยาบาลทันที หากไปช้าอาจเกิดภาวะชักขณะตั้งครรภ์ได้ อาการที่ห้านะคะ ก็คือคุณแม่ที่มีถ่ายอุจจาระเหลวเป็นน้ำจากๆเลยนะคะ สามครั้งขึ้นไป หรือถ่ายมีมูกปนเลือดปนแค่หนึ่งครั้ง รู้สึกปวดท้องเหนื่อยอ่อนเพลีย อาจจะมีอาเจียนร่วมด้วยก็ได้นะคะ อันนี้คืออาจจะเป็นภาวะของอุจจาระร่วง อันนี้ต้องรีบไปโรงพยาบาล เพราะมีผลกับคุณแม่และก็ทารกในครรภ์นั่นเองค่ะ อาการที่หกนะคะก็คืออาการคลื่นไส้อาเจียนอย่างรุนแรง ถ้าเป็นช่วงเริ่มตั้งครรภ์ก็อาจจะเป็นอาการแพ้ท้องที่รับประทานอาหารไม่ได้เลยนะคะ อ้วกมากเลย รับประทานอะไรลงไปก็อาเจียนออกตลอดแม้กระทั่งน้ำเปล่านะคะ แพ้ท้องมาก แพ้ท้องรุนแรง หรือบางคนอาจจะเรื่องของอาหารเป็นพิษ มีอาเจียนร่วมด้วย ถ่ายเหลวร่วมด้วย อันนี้เดี๋ยวคุณแม่เหนื่อยซีดเพลียนะคะ จากการสูญเสียน้ำและเกลือแร่ในร่างกาย เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะรีบพบคุณหมอทันที อาการที่เจ็ดนะคะ ก็คือคุณแม่มีอาการหน้ามืดวิงเวียนศีรษะ หายใจไม่อิ่มนะคะ คล้ายจะเป็นลม อาจจะเป็นลมแดดลมร้อนไหมนะคะ ฮีทสโตรกไหมนะ ถ้าตัวเองมีลักษณะหน้ามืดวิงเวียนนะคะ คล้ายจะเป็นลม รีบเรียกรถพยาบาล หนึ่งหกหกเก้า หรือรีบให้คนที่อยู่ใกล้ตัวเราพาไปโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ อาการที่แปดนะคะ ก็คือคุณแม่ที่ มีอุบัติเหตุนะคะ อาจจะเป็นลื่นล้มก้นกระแทก หน้าท้องกระแทกนะคะ หรือตกจากที่สูงตกจากบันได แล้วคุณแม่มีอาการปวดท้อง อาจจะมีเลือดออกหรือไม่มี หรือไม่ปวดท้องตอนนั้นก็แล้วแต่แหละ แต่รู้สึกว่าก้นกระแทกรุนแรง หน้าท้องกระแทกรุนแรง อันนี้คุณแม่ควรที่จะรีบพบคุณหมอรีบอัลตราซาวด์ โอกาสที่รกจะลอกตัวก่อนกำหนดเนี่ยมีได้สูงนะคะ แล้วก็เฝ้าสังเกตอาการตัวเองอย่างใกล้ชิดนะคะ แล้วก็อาการสุดท้ายนะคะ อาการที่เก้าที่คุณแม่มีแล้วต้องรีบไปโรงพยาบาลก็คือน้ำคร่ำนะคะ น้ำคร่ำของคุณแม่เนี่ยรั่วหรือว่าแตกนะคะ คำว่ารั่วก็คือค่อยๆซึมออกมาเรื่อยๆนะคะ ลักษณะเป็นน้ำใสๆนะคะ คล้ายปัสสาวะไหลซึมออกมาเรื่อยๆ ไม่สามารถกลั้นได้ อันนี้แสดงว่าน้ำคร่ำรั่วต้องรีบไปโรงพยาบาล ถ้าน้ำคร่ำแตกนะคะ จะนั่งหรือนอนอยู่แล้วเป็นไงคะ เปียกนะคะ ชุ่มผ้าถุงเหมือนเราฉี่รถนะคะ ที่นอนฉี่รถ อ๋อ ผ้าถุงกระโปรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ นี่เรียกว่าน้ำคร่ำแตก บางคนได้ยินเสียงโป๊ะ สำหรับน้ำคร่ำที่แตก แต่บางคนก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะคะ แต่มีน้ำเจิ่งนองเลยนะ จากเสื้อผ้าที่เราใส่ อันนี้เรียกว่าน้ำคร่ำรั่วหรือแตกแล้วล่ะ ต้องรีบไปโรงพยาบาล เพราะหากเราไปช้า โอกาสที่สายสะดือจะย้อยนะคะ โอกาสที่จะมีการติดเชื้อถ้าปล่อยไว้เนิ่นนาน เสี่ยงต่อทารกขาดออกซิเจน และก็เสี่ยงต่อทารกเสียชีวิตในขณะที่ตั้งครรภ์อยู่ได้นั่นเองค่ะ นี่คือ เก้า อาการนะคะ ที่คนท้องมีแล้วควรที่จะรีบไปโรงพยาบาลไปเร็ว วินิจฉัยได้เร็วรักษาได้ทันนะคะ คุณแม่อย่าชะล่าใจนั่นเองค่ะ คลิปความรู้ดีๆนะคะ ก็จะนำมาฝากสำหรับคุณแม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง และก็กดหัวใจกันด้วย เมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกัน แล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ